โอ้โหเอาอีกแล้วครับ เส้นเดิมอีกแล้ว โอ้ อย่างนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับ สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ งานเข้าแต่เช้าอีกแล้วครับรั่วเส้นเดิมๆนี่แหละครับ เส้นนี้รั่ว สี่รอบห้ารอบแล้วครับเส้นนี้ ไม่เปลี่ยนใหม่ รอบนี้น่าจะได้ใหม่ ก็เหมือนเดิมครับผมก็จะค้ำ ค้ำตัวนี้เหมือนเดิมแต่เรา เหยียบยางตัวนี้ลงหน่อยครับ โอ้จานไก่ซิ่งแท้ ไปกดกดใบมีด ลงให้ล้อมลอยหน่อยครับ โอ้ยงานเข้าแต่เช้าอีกแล้ว ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับปะแต่ยางนี่แหละ แล้วกดลงให้มัน นี่ครับพอเราค้ำก็ วิ่งไปได้ครับ นี่ก็จะค้ำอย่างนี้อีกแล้ว สูตรเดิมครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็จะค้ำอย่างนี้แหละสูตรเดิม เอาแต่เช้าเลยครับ ไปไปป่ายางอีกแล้ว วิ่งป่ายางอีกแล้วครับ ก็จะวิ่งไปงานกัดถนน งานใหม่อีกเส้นหนึ่งครับ ข้างหน้าตรงนี้ครับ เดี๋ยววิ่งไปไม่ถึง ยางหมดหมดลมก่อนครับอ่อนก่อนเลยต้องค้ำ ครับเราก็จะมาทำลาดยางถนนเส้นนี้ครับ แต่พอดีรถเกรดยางรั่วก่อน ก็ผมจะวิ่งไปปะยางก่อนครับ เดี๋ยวบอกคนขับรถบดก่อน นี่ครับรั่วดีนักเปลี่ยนใหม่ซะเลย เปลี่ยนคู่เลยครับนี่ สองเส้นเลย รั่วทุกวันเลยครับ นี่เราเปลี่ยนใหม่เดี๋ยว กำลัง ทีมงานไปเอายางใหม่มาอยู่ครับก็ให้ช่างถอดรอก่อน โอ้ รั่วคู่เลย เอ้ยเปลี่ยนคู่เลย น่าจะอีกหลายชั่วโมงอยู่เข้าไปเอาในตัวเมืองครับ กว่าจะมาเดี๋ยวก็ต้องรอไปก่อนครับ โอ้นี่ ยางใหม่มาแล้วครับ <laughs> ยางใหม่มาแล้ว
มันหนักเลยมันธรรมดา
อืม เราเปลี่ยนสองเส้นเลย ว้าวซอยประคองสร้างแม่ ก็พอดี เอาน้ำมันมาเติมรถเกรด อืม ก็เลย ได้จังหวะช่างใส่ยางพอดี
เราเจ้าที่ได้
เอาเติมเติมน้ำมันก่อน
ตำรวจแต่พี่ไม่แล้วรถตักรถเกียร์ไอยก
<laughs> ครับครับ โอ้โอ้โอ้
นี่ละไอ้อ้าวพี่
นี่ พิงเล่นของใหญ่
เออ
เอวเคล็ดแล้วครับ
เอาเอวแค่แล้วพี่อาจารย์เอวแค่แล้วครับเอาเอายามาครับ
<laughs> ห่วยคนขับยังไง ตุ้ยหาเรื่องเด้อนี่ พอดีมาเติมน้ำมันยางใหม่ก็มาแล้วช่างก็กำลังใส่อยู่ครับนี่ครับ เราก็ ใช้ยางอัดดอกไปก่อนครับ <laughs> ลดต้นทุน อัดเต็มถังครับ นี่ ยางใหม่มาแล้ว นี่ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ